หนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้น สวัสดีครับ สุขสมชาติพันไม้นะครับ วันนี้เว็บก็จะมาอธิบายคำถามนะครับผมว่าหนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้กี่ต้นนะครับ ในการทำสวนทุเรียนของผมนะ อันนี้ผมก็ได้ประสบการณ์จากคุณพ่อมานะครับ ระยะที่เว็บใช้นะครับ เว็บก็ใช้แปดคูณเก้าเมตรนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าคิดยังไงนะ แล้วก็รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม ก็สองเมตรนะครับผม แล้วก็ความสูงจากพื้นดินนะครับ ยกโคก ห้าสิบเซนนะครับผม โอเคครับ หนึ่งไร่นะครับผมก็จะมี สี่ร้อย ตาราง สี่ร้อย ตารางวานะครับ กว้าง ยี่สิบ วา เท่ากับ สี่สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ วา เท่ากับ สี่สิบ เมตร อันนี้ก็คือเป็นบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับผม พอได้จากนี้แล้วเราก็มาแบ่งกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนนะครับ ความกว้างนะครับ แปด เมตร ยาว เก้า เมตร อันนี้ระยะนี้เว็บตั้งใจนะครับผมอยากจะทำเครื่องจักรนะครับ ก็คืออยากจะมีรถตัดหญ้านะครับ รถพ่นยา รถตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับผม ก็เลยอยากทำขนาดนี้นะครับ จะได้วิ่งได้ง่ายนะครับ วิ่งได้สะดวกนะ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าหนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้กี่ต้นนะครับ ก็อันนี้หนึ่งไร่ปลูกได้ยี่สิบต้นนะครับผม ก็นับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบต้น ระยะก็เป็นระยะที่เว็บคิดว่าเป็นระยะที่แพลนงานอนาคตนะ เพราะว่าเว็บก็อยากทำสวนยาวๆเลย ไม่อยากแบบว่ายิ่งถ้าเกิดความกว้างความยาวมันเล็กนะครับผม มัน มันไม่กว้างมันไม่ยาวเนี่ย โอกาสที่จะทำสวนเนี่ยลำบากนะครับผม เพราะว่าอนาคตเนี่ยแรงงานน่าจะหายากนะ เราก็ต้องหันมาพึ่งเครื่องจักรนะครับผม โดยเฉพาะรถตัดหญ้านี่เว็บว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะหญ้านี่ก็คือขึ้นทุกปีนะครับผม ต้องตัดนะ อย่างน้อยก็ปีละสี่ถึงห้าครั้งนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนเนาะ ส่วนรัศมีนะครับ บอกอีกรอบหนึ่งก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนนะ อันนี้คือเป็นต้นทุเรียนนะ นี่คือต้นทุเรียนครับห่างกันสองเมตรนะครับ ปลูกได้เลย ความสูงห้าสิบเซนจากพื้นดินนะ ยกโคกห้าสิบเซนนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งไร่ปลูกได้กี่ต้น ปลูกได้ยี่สิบต้นนะครับ ระยะแปดคูณเก้าเนาะ ใครอยากได้ระยะไหนก็ลองเอาไปคำนวณกันดูนะครับผม แต่ว่าเว็บคิดว่าระยะนี้เป็นระยะที่เหมาะสมนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ ในการปลูกทุเรียนหนึ่งไร่นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก่อนที่จะปลูกก็คือต้องดูก่อนว่า สภาพ พื้นที่ของเราเนี่ยมันเหมาะกันไหมนะครับผมแล้วก็มีแหล่งน้ำหรือเปล่านะอันนี้ก็อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยากจะปลูกทุเรียนก็ลองไป หาวิธีการเอาดูนะครับผมอันนี้ก็มาบอกคร่าวๆก่อนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงแค่นี้นะครับเว็บก็มาตอบคำถามแล้วนะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับก็สามารถ inbox มาทางเพจได้นะครับสุขสมชาติพันไม้เดี๋ยวเว็บทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคลิกมาคุยกันได้เลยนะครับส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูกันได้เลยนะหรือท่านไหนนะครับอยากจะซื้อต้นทุเรียนจาก แปลงเพาะของเราเนาะสุขสมชาติพันไม้ ก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับแอดสุขสมชาติทรีนะครับมีแอดด้วยนะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับผมก็สู้ๆนะครับลุยไปด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ